สบายดีเนาะพี่น้องเฮาอยู่ข่าวเจ้าสร้างสายเนาะมีพี่น้องหลายคนถามเรื่องเห็ดอันบังตุ่มนี่เนาะสำหรับผู้ที่มือไหม่อยากเลี้ยนเห็ดเนาะเพิ่นถามแต่ผู้เห็ดเป็นแล้วก็เบึงซื้อๆก็ได้เห็นเนาะหรือว่าเลื่อนผ่านก็ได้ สำหรับสร้างสายเฮดมันที่สร้างสายเฮดที่แรกเนาะที่แรกมันตัดแผ่นนี้มาแล้วก็เขาเอามาจับใส่ยังสีเลยจับใส่ยังสิกุ้งให้มันได้ระดับได้ระดับที่เราต้องการความโค้งของมันเนาะความโค้งของมันเวลาเขา บึงแล้วเออคักละเอากระจอดล็อกไว้จอดก็เอาเล็กยาวน่ะละจอดหนึงน่งหนึ่งจ่บนนี้มาหาบนนี้เพื่อให้มันก่งไว้ระดับเที่ยาตรงการแล้วจังเอาควมกก่งนำะมาทาบสิกับเล็กแผ่นนะ่ะเนาะเหล็กแผ่นตูนแล้วก็ขีดขีดจริงจริงละขีดขีดแล้วก็มาตัดแบบนี้นะ ตัดให้มันเป็นโูมตามที่เขาหมาักละทันเป็นโูมลักษณะนี้หลังจากนั้นก็เขาก็มาจอดใส่เนาะเขาก็เอาแผน่นแผ่นนี้กับแผ่นนี้มาจอดใส่กันเนาะจอดใส่กันมันก็สิก,กงไปตามนี่แหละแบบคือตัวนี้แบบคือที่สร้างสายเห็นเนาะ อันนี้ก็เป็นคลิปสำหรับผู้ที่ว่าอยากเหดเองที่ว่ามือใหม่อยากเหดเองจอดก็สิเป็นลักษณะนี้เนาะจอดก็ได้ควมกรงควมโค้งเอากะเอามาเอาตัวแพนตัวนี้เนาะมาจอดติดเส้นนี้จอดเต็มไว้ แล้วก็โกงมานี้โกงมาบนนี้มาติดจ,จอดติดชนีอีกแล้วก็เอาเล็กเล็กลักษณะจังสิมาจอดจอดขึงไว้นะขึงคว้มโค้งของมันไว้แหละมันโค้งซัมาดาเฮ้ากะจอดล็อกไว้แล้วเขากลับมาเอาตามคว้มโค้งมันเนาะมา ทาบสิกับแผ่นตูนเลยกะแต้มเป็นยังสิแล้วตัดตัดตามเขาตรงการเลยบัดน,นั้นเขาก็มาแทกบนนี้แน่แทกนี้มหานี่ให้มันสุดนี่สุดบนโคง้งโค้งสร้างเขานี่แและโค้งสร้างพื้นเขานี่สุดนี่หละก็ ตัวนี้มันเขาอยากไว้ายสำแนวกน็เลือกไว้เลย,อยเอาไว้ลงมันยาวคนนี้บ่หรือว่าเขินคนนี้บ่ก็แล้วแต่เนาะตัวนี้ก็สิประมาณนี้เนะาะสำหรับบังตุม่มที่พี่น้องมือใหม่หเขาอยากเห็ดเอาบุธธาบรีถ่ายเบิ่งหนะเขาบอกเห็ดคนเดียวเห็ดคนเดียว,วมันบูมีอันถ่ายกันเลยว่า ได้ถ่ายจยงซี่ให้พี่น้องเขาด้วยเบิง้งอ่าก็ขอขวามูลครบใจนะพี่น้องเราเด้อฝาคุณไล์กดชส์กดจิตตมให้สรางสายในเด้อ